สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชดออกอากาศทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชดจังหวัดยโสธร มาพบกันอีกเช่นเคยท่ามกลางบรรยากาศที่สบายสบายฝนตกลงมาบางแล้ว พันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกันมอบความสำคัญในผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยเป็นผู้ดำเนินรายการนะขอรับ เสียงตชดเสียงธรรมตำรวจป่านักรบตำรวจ นำเรื่องราวข่าวดีมาฝากพี่น้องเฮาอีกเช่นเคยห้าช่วงรายการหนึ่งภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดนครนายกมีต้นไม้มงคลชื่อว่าอะไร เสียงธรรมตำรวจป่ามีข้อคิดมาฝาก สามตระเวนข่าวชาวตชดข้อคิดบทความสะท้อนสังคม บอกกล่าวเรื่องราวนำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงนี้สี่ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งและก็มาถึงช่วงที่ห้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน พอมีพอกินพอใช้พอเพียงพอให้และก็พอทำบุญแค่นี้ก็พอนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดติดตามที่ Facebook ของท่านเสียงชายแดนแฟนเพจและก็ศูนย์ข่าวชาวตชดเราพบกันสามช่องทางหนึ่งสถานีวิทยุสอง Facebook เสียงชายแดนแฟนเพจสาม Facebook กลุ่มศูนย์ข่าวชาวตชดเรามีข่าวใหม่ให้ทุกวันนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ก็มีข่าวนักเรียนนายสิบ ครุทายาทใครที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนก็เข้ามารับข้อมูลกันได้แล้วนะครับเตรียมตัวที่จะลงสนามสอบ ไปถึงภาพแรกจากทางรายการวันนี้จะพาท่านไป รู้จักกับจังหวัดนครนายกก่อนก่อนที่จะไปดูไม้มงคล มีชื่อว่าอะไร นครนายกนี่เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางหรือภาคตะวันออกของประเทศไทย จัดตั้งขึ้น โดยพระราชบัญญัติการจัดตั้งจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดนนทบุรีจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดนครนายก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ก็ ตั้งมาหลายจังหวัดนะครับหนึ่งในนั้นก็มีจังหวัดนครนายกด้วย และก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า วันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ มาดูประวัติเล็กน้อย สันนิษฐานว่าเคยเป็นเมืองสมัย ทวาราวดี มีหลักฐานแนวกำแพงเนินดิน และก็สันคูอยู่ที่ตำบลดงละคร แต่นครนายกนั้นปรากฏหลักฐานในสมัยอยุธยาเป็นเมืองหน้าด่านทางทิศตะวันออกในสมัยพระเจ้าอู่ทอง ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด รัชกาลที่ห้าทรงจัด ลักษณะการปกครองโดยแบ่งเป็นมณฑล นครนายกได้เข้าไปอยู่ในมณฑลปราจีนบุรี จนถึงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ทรงเลิกธรรมเนียมการมีเจ้าครองเมือง และให้มีตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดขึ้นมาแทน สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นครนายก ได้โอนไปรวมกับจังหวัดปราจีนบุรีและสระบุรี หลังจากนั้นจึงแยกเป็น จังหวัดอิสระ จังหวัดนครนายก เมื่อปี สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และอยู่ในระหว่างต้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีชาวต่างประเทศก็คือบาทหลวงปาเลกัว เดินทางมาถึงเมืองนครนายกและก็ได้บันทึกว่าเมืองนครนายกมีพลเมืองประมาณ ห้าพัน คน ส่วนมากเป็นชาวลาวและมีชาวสยามอยู่ด้วยราษฎรประกอบอาชีพในการปลูกข้าวและหาของป่าส่งไปขายที่กรุงเทพ ประชากรทั้งหมด สองแสนหกหมื่นแปดสิบ คน อยู่ในอันดับที่ สี่สิบ ของประเทศ ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นสุพรรณิกา มาถึงช่วงที่สองจากทางรายการข้อคิดวันนี้นำเสนอเรื่องหนทางแห่งความสุขที่แท้จริง ชีวิตคือสิ่งที่มีคุณค่าอยู่แล้วในตัวเอง จงภูมิใจที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ แล้วเริ่มขยับขยายความดี ความสุขจากตรงนั้น ดำเนินชีวิตอย่างคนที่มีความสมบูรณ์พร้อม มิใช่ขาดแคลน สร้างความรู้สึก และตระหนักถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่ รับรู้ขอบคุณลมหายใจที่หล่อเลี้ยงให้เรามีพลังที่จะกระทำในสิ่งต่างๆในแต่ละวัน ธรรมชาตินี้คือองค์รวม เราคือส่วนย่อย หากเราคิดต่อสู้ธรรมชาติ ย่อมนำความทุกข์มาให้ มนุษย์สมควรกลับคืนสู่ธรรมชาติ ไม่ใช่แยกตัว ต้นไม้ ภูเขา ลำธาร สายลม ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเรา เราคือธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือเรา หน้าที่ของมนุษย์ไม่ใช่แข่งขันเอาชนะ เอาเป็นเอาตาย แต่ทว่าต้องอาศัยเกื้อกูลกัน ตื่นนอนกินอยู่ มิควรทำให้ธรรมชาติเดือดร้อน ธรรมชาติยิ่งใหญ่ มนุษย์ตัวเล็กนิดเดียว นี่แหละคือธรรมชาติที่เราจะต้องเรียนรู้ แรงขับเคลื่อนของชีวิต แรงผลักดันในการทำหน้าที่ในการทำงาน ไม่ควรไป เป็นความโลภ ไม่ควรอยากได้อยากมี และก็อยากเป็น แต่ควรเป็นความเมตตา มีความอาทรต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ ต่อผู้คนและก็สังคม แม้นเราขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์เข้าตัวที่สุดแล้ว เราย่อมเหมือนคนต้องคำสาป เพราะลักลอบ โกยกอบสมบัติ ที่อยู่บนโลกมาเป็นของตนเอง ชีวิตจึงหนักหน่วงและก็ร้อนแรง หาความสุขได้ยากยิ่ง หนทางแห่งความสุขที่แท้จริง เมื่อกระทำหน้าที่ใดๆก็แล้วแต่นะครับ เรานี้จงตั้งใจทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถ กระทำหน้าที่ดังที่เรา เป็นความหวังของมนุษยชาติ กระทำหน้าที่ดังที่หน้าที่เราคือ สิ่งสุดท้ายที่ต้องกระทำก่อนทิ้งโลกนี้ไป แม้นไม่มีความอยาก อยากได้ อยากเป็น แต่เราก็ทำหน้าที่ ด้วยความรัก ด้วยความซื่อสัตย์ต่อตนเอง เรารักความเป็นมนุษย์ของเรา เราจึงเลือกที่จะกระทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้อง ให้สมบูรณ์ โดยไม่มีอำนาจเงินตราเข้ามาเป็นสิ่งล่อใจ โดยไม่มีลาภยศสักการะเป็นสิ่งล่อใจ จงทำเพื่อทำ ทำเพื่อยกใจให้ไกลจากกิเลส ทำเพื่อยกใจให้ไกลจากตัณหา ทำเพื่อลดละเลิกความเห็นแก่ตัวทั้งปวงที่มีอยู่ในตัวตนของเรา นั่นคือการทำงาน หากท่านทำได้อย่างนี้ ท่านก็มีความสุข อนาคตภายหน้าล้วนตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน ตื่นยามมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง อย่าผูกติดชีวิตไว้กับสิ่งใดหรือใครบางคน จงมีชีวิตที่แผ่ขยาย เปิดกว้าง จงเป็นสายน้ำที่มีทั้งความเย็น ความลึกและความกว้างไกล อนาคตภายหน้ามันตั้งอยู่ความไม่แน่นอน แต่สิ่งที่เราจะเป็น มันต้องเปิดกว้าง และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เราท่านได้รับฟังไปแล้ว ก็นำไปพินิจพิจารณา หนทางแห่งความสุขที่แท้จริง ยังมีอะไรที่ให้เราต้องค้นหาอีกมากมาย ขอให้ทุกคนจงมีความสุขในการใช้ชีวิตนะขอรับ มาถึงช่วงตระเวนข่าวชาวตชดวันนี้ก็ยัง เกาะติดสถานการณ์โควิดอยู่นะครับ รัฐบาลเปิดกว้างเอกชนซื้อวัคซีนได้ ประกาศแนวทางปฏิบัติเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานพยาบาลเอกชน และภาคเอกชนสามารถจัดหาวัคซีน จากหน่วยงานที่ได้รับอนุญาต เพราะในการทำสัญญาซื้อจองซื้อ แต่ละบริษัทก็จะระบุว่า ทำให้ผู้ซื้อวัคซีนต้องผ่านหน่วยงานที่รัฐกำหนดเท่านั้น เขาระบุมาเลยนะครับ ในส่วนภาคเอกชนไม่น่าจะมีปัญหา เพราะทำธุรกิจอยู่แล้ว และยังใช้งบประมาณตนเอง ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหา แต่ที่จะเป็นปัญหาก็คือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนี่แหละครับ เพราะแต่ละท้องที่ได้รับงบประมาณอุดหนุนจากทางรัฐบาลไม่เท่ากัน ถ้านำมาใช้กับวัคซีน ทั้งหมดอาจจะไม่พอกับการบริหารด้านอื่น งบประมาณที่แตกต่างกันอาจทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ และหากเป็นไปได้อยากจะให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ทำหน้าที่แค่สนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการจัดให้ประชาชนเข้ามาฉีด กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ดำเนินการอยู่แล้ว แม้จะเป็นจิตเจตนาที่ดีต่อประชาชน ได้รับโอกาสในการจัดการฉีดวัคซีน แต่เนื่องจากเป็นเรื่องที่มีการซ้ำซ้อนอยู่ อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาอีก แน่นอนแหละครับว่าการระดมฉีดวัคซีน ให้ได้มากและก็รวดเร็วเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ แต่ต้องดูจากภาพรวมทั้งประเทศอีกด้วย แต่ที่แน่ๆก็คือ ประชาชนทุกคนจะได้ฉีดเพียงแต่ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีนที่รัฐบาลได้รับ ได้รับมาและก็ส่งมอบ ให้ได้เมื่อไหร่เท่านั้น รับมาแล้วก็ส่งมอบส่งมอบแล้วก็ฉีด พูดถึงเรื่องวัคซีนนี้ต้อง ในอาเซียนนี่ หาใช่ว่าจะราบรื่นกันไปหมดนะครับ หลายประเทศ หลายๆประเทศ มีทั้งที่ฉีดไปได้มากและก็น้อยต่างกัน อย่างเช่นว่าที่บรูไน กัมพูชา ลาว ซึ่งเป็นประเทศที่จำนวนประชากรไม่มาก ได้รับอานิสงส์จากจีนก็ทำให้วัคซีนอย่างเพียงพอ ระดมฉีดกันเกือบทั้งประเทศแล้ว สิงคโปร์อย่างนี้นะครับ เป็นประเทศที่ร่ำรวย เขาก็ไม่มีปัญหา แถมยังมีข่าวว่าซื้อวัคซีนยี่ห้อหนึ่งมาตุนไว้มาก จนของจะ หมดอายุเสียด้วยซ้ำไป อีกประเทศหนึ่งก็คือเวียดนาม ซึ่งไม่ค่อยจะมีข่าวเรื่องโควิดเท่าใดนัก แต่ล่าสุดมีการประกาศขอให้ประชาชนช่วยกันบริจาคซื้อวัคซีน เนื่องจากเวียดนามมีการฉีดวัคซีนที่ต่ำมาก การติดเชื้อไม่มาก แต่ก็เริ่มโครงการระดมทุนบริจาค เพื่อทำให้โครงการฉีดวัคซีนขนาดใหญ่เกิดขึ้น แต่ความเป็นไปไม่คึกคักเท่าที่ควรเพราะมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ที่ให้เห็นด้วย ก็เกรงว่าจะนำเงินไปใช้ไม่ชัดเจน จนไม่พอที่จะเชื่อใจได้หรือไว้วางใจที่จะควักเงินสนับสนุน ที่สุดแล้วแทบทุกประเทศล้วนมีปัญหาที่แตกต่างกันออกไป ที่ไทยของเราประสบอยู่ ซึ่งจะต้องทำทุกอย่างสงบโดยเร็ว แล้วก็เดินหน้าไปพร้อมๆกัน เพราะปัญหาที่เป็นผลกระทบค่อนข้างลึก ไม่ใช่แก้กันได้ง่ายๆ โดยเฉพาะเศรษฐกิจของประเทศนั้น หนักกว่าที่คิดหรือคาดการณ์กันอีก สามถึงสี่ ปีโน่นแหละ จึงจะเห็นผลอย่างชัดเจน วันนี้เราท่านก็อย่าประมาทนะครับ เห็นแก่สังคมส่วนรวม ใครที่ไปฉีดมาแล้วก็ ยินดีด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดก็เตรียมตัว ไปตลาดไปชุมชนก็อย่าลืมผ้า ปิดจมูกปิดปากนะ นะครับ หน้ากากอนามัยอย่าลืม พกไปทุกครั้งและก็ใส่ทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะขอรับ มาถึงช่วงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งกับรายการเสียงชายแดน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชด.จังหวัดยโสธร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่อุดร ป่วยหลายโรคเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล อาการทรุดจากปอดอักเสบ ตรวจพบว่าติดโควิดจากบุคลากรในโรงพยาบาล ก่อนเสียชีวิตเป็นรายที่หกของจังหวัด พยาบาลติดจากผู้ป่วยอีกที ขณะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ขอโทษผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดโรคที่ลงทะเบียนไว้แต่ไม่ได้ฉีดตามกำหนดเพราะวัคซีนหมดต้องรอล็อตใหม่ ที่อาคารกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดร สถานที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลอุดรธานีเป็นวันแรกที่มีการฉีดวัคซีนกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังหลังจากเป็นการฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกา ที่รับจัดสรรฉีดทั้งหมด และประกาศให้ผู้นัดฉีดรอไปก่อนขณะที่ผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดโรคที่มาลงทะเบียนฉีดได้ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอส.ต้องออกมาชี้แจงทำความเข้าใจซึ่งบางคนก็แสดงความไม่พอใจ และได้กล่าวถึงผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุ ห้าสิบแปด ปีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่ง ในอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอาการป่วยเรื้อรัง มีเบาหวานความดันสูงไต อ้วนมือชา เดินได้ไม่ไกล มารับการรักษาตัวเป็นผู้ป่วยติดเตียงในโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และผ่าตัดข้อกระดูกไขสันหลัง ระหว่างพักรักษาตัวเกิดอักเสบ ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู สองครั้งตรวจพบเชื้อโควิด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากบุคลากรในโรงพยาบาลจึงเข้ารับการรักษาโรคโควิด สิบเก้า และเสียชีวิตในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่นำไปทำพิธีฌาปนกิจ ที่เมรุวัดโพสมพร เขตเทศบาลนครอุดรธานี ขณะนี้ยังมีผู้ป่วยที่ใช้ท่อช่วยหายใจอยู่สามรายอาการหนักหนึ่งรายคงที่สองราย สำหรับการฉีดวัคซีน ครูที่จังหวัดอุดรธานีฉีดไปแล้ว ห้าพัน คน จากเป้าหมาย สองหมื่น คน หรือฉีดไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การจะฉีดให้ครบเปิดเรียน สิบสี่ มิถุนายนนี้คงไม่ได้ มาตรการต้องเข้มงวดอยู่ ครูนักเรียนมาจากพื้นที่เสี่ยง ต้อง รับการตรวจเชื้อและกักตัวไม่มีข้อยกเว้น ขณะการเข้าเรียนต้องใช้หกมาตรการ คือสวมหน้ากากตลอดเวลา เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ล้างมือบ่อยๆ วัดไข้ สังเกตอาการ คัดกรอง ความแออัด และทำความสะอาดพื้นผิวที่สัมผัสบ่อยๆ นั่นคือหกมาตรการที่เราท่านควรทำเป็นประจำนะครับ ส่งท้ายด้วยข่าวนี้บอกว่าเป็นหนุ่มใหญ่ วัย สี่สิบหก ปี ลูกจ้างร้านติดตั้งกระจก กินทุเรียนตบด้วยกาแฟและเครื่องดื่มชูกำลัง ก่อนนั่งรถไปทำงาน เกิดจุกเสียดแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก นายจ้างเห็นท่าไม่ดีก็รีบจอดรถ ปรากฏว่าแน่นิ่งไปแล้ว ต้องหามลงมา เรียกรถกู้ชีพกู้ภัยมาช่วย แต่ไม่ทันเสียชีวิตอยู่ริมถนน ก็นั่งรถมาทำงานแหละครับ นายจ้างลูกจ้าง สักพักหนึ่ง บอกว่าจะเรอแต่เรอไม่ออก มือเท้าเกร็ง แล้วก็แน่นิ่งไป เห็นท่าไม่ดีก็เลยชะลอรถแล้วก็จอดข้างทาง ก่อนที่จะช่วยกันเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบ จึงหามลงมาข้างถนนก่อนที่จะโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยให้มาช่วยปั๊มหัวใจ เพื่อนำส่งโรงพยาบาล สุดท้ายก็ช่วยไม่ทัน รู้จักข่าวนะครับว่าเขากินอะไร ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ เราท่านก็จะได้ไม่ทำแบบนี้นะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายจากทางรายการครับ เห็ดอยู่เห็ดกิน ปลูกง่ายขายดี พืชทำเงินสร้างฐานะมั่นคงวันนี้ ผมนำเสนอบวบงูนะครับ บักโง่เงี่ยวบ้านเฮาแหละครับคุณแม่ บวบนับเป็นพืชที่มีคุณประโยชน์สูง สายพันธุ์บวบที่เกษตรกรนิยมมาปลูกอย่างแพร่หลายก็คือบวบเหลี่ยม บวบหอม นอกจากนี้ก็ยังมีบวบอยู่พันธุ์หนึ่ง ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้จักกันนัก ก็คือบวบงู ฟังแค่ชื่อก็กลัวแล้ว อาจจะไม่ถูกชะตากับคน สักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าคำว่างูนี่ก็กลัวแล้ว แต่ถ้าหากใครได้ริมรส โอ้โห งานนี้เขาบอกว่าอร่อย เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยครับ ต้องยอมสู่หกให้ เพราะว่าผลอ่อนเนี่ยนะครับ มีรสชาติหวานอร่อย สามารถนำไปปรุงเป็นอาหารได้สารพัดเมนู ไม่ว่าจะเป็นเมนูผัด ไข่ หมูกุ้ง หรือว่าจะต้มจิ้มกับน้ำพริกรสจัด เป็นเมนูแกงส้มก็ได้ แกงเลียงก็ดี อันนี้ก็อร่อยทุกเมนูเลยครับ บวบงูนี้เป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังได้รับความนิยมในหลายจังหวัดในภาคอีสาน มีเกษตรกรผู้ปลูกบวบงูที่บ้านทับพุง ตำบลหนองแสง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี เป็นพยานยืนยันข้อเท็จจริงได้ในเรื่องนี้ เพราะ สิบ ปีที่ผ่านมา บวบงูกลายเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่ทำเงินสร้างฐานะและความเป็นอยู่ให้กับตนและครอบครัวได้เป็นอย่างดี นายบุญทายึดอาชีพปลูกผักมากว่า ยี่สิบ ปี เขาปลูกพืชตามกระแสความต้องการของตลาดเป็นหลัก พืชตัวไหนที่บอกว่าขายได้ ขายดี ตลาดมีความต้องการสูง อย่างเช่นว่าผักกาดแตงกวาผักชีลาว หรือว่าอ้อย เขาก็ลงทุนทำเหมือนกัน ที่ผ่านมานะครับ ชาวอีสานจำนวนมากก็นิยมบริโภคพืชประจำท้องถิ่นอยู่แล้วก็คือบวบงู ที่มีชื่อบ้านเราว่าบักโง่เงี่ยว บักงูเงี่ยวก็ได้ครับ หรือบักกระดิ่ง ของชาวเหนือจะเรียกว่ามะหน่อยงู คนอีสานนิยมนำมาจิ้มนะครับ มาลวกมานึ่งมาจิ้มแจ่ว มากินกับป่นครับแสบหลายครับผม บักโง่เงี่ยวเด้อแม่เด้อ บวบงูนี้ก็จะมีอยู่สองพันก็คือพันธุ์สีขาวที่มีขนาดใหญ่ บางผลมีความยาวถึงหนึ่งเมตร แต่มีข้อเสียคือมีรสชาติไม่ค่อยอร่อย เกษตรกรส่วนใหญ่ก็นิยมปลูกบวบงูพันธุ์ลายเขียวขาว ซึ่งมีขนาดผลเรียวสั้นรสชาติจะดีกว่า เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ คุณบุญทานี่ก็เริ่มปลูกบวบบนพื้นที่ สามถึงสี่ ไร่ โอ้ ทำเยอะเหมือนกันเนาะ ซึ่งเป็นบวบงูสายพันธุ์พื้นเมือง ผิวไม่สวย ลักษณะจะบิดจะงอ นำผลผลิตออกจำหน่ายที่ตลาดอุดร ก็จำนวนหนึ่งคันรถนะครับ ไปแต่ละครั้ง โดยขายส่งในกิโล กิโลกรัมละ ห้า บาท ปรากฏว่าทั้งวันขายบวบงูได้แค่ครึ่งคันรถเท่านั้น คุณบุญทาบอกว่าสาเหตุที่ขายสินค้าไม่ได้ในช่วงนั้น เพราะคนอีสานบางท้องที่ยังไม่รู้จักพืชชนิดนี้ บางคนรู้จักแต่ไม่ซื้อเพราะไม่ชอบกลิ่นมันฉุนของบวบงูว่าอย่างนั้น อ่ะ มาวันนี้ก็ลองหาพันธุ์มานะครับ พันธุ์เขียวลายนะ นะครับ บวบงูพันธุ์สเนกกี้ก็มีเหมือนกัน บริษัทใหญ่ๆเขาผลิตออกมาแล้วนะครับ ผลเขียวใหญ่ลายขาวแซมมีครับ รสชาติหวานกรอบ นี่มีมีครับ อ่ะก็ลองไปหามาปลูก แล้วก็นำมาจำหน่ายนะครับ รักเธอประเทศไทย ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลา โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ